ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมนะครับวิทย์ใน channel WISHERCARTs นะฮะ หลังจากที่เราหายไปเป็นเดือนนะฮะวันนี้ครับผมก็จะมาเล่น ตัวละครอย่างเช่นดิองเรียวนะครับ ซึ่ง patch นี้นะครับก็เป็น patch ของ The Bite นะ The Bite ก็จะเป็นประมาณตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่ล่าสุดของเรานะฮะ ก็นี่นะครับก็จะเป็น The Bite นะครับตัวใหม่นะ ซึ่งผมก็ไปเล่นเป็นจุติหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ผมก็อันนี้ก็เพิ่งจะ re-rank ใหม่ได้ประมาณสัก น่าจะสักสัปดาห์กว่าได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็ประมาณ rank หนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ rank หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ที่หนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ200 ดาวนะ ผมก็อยู่ประมาณ100ผมเก็บแค่1ดาวนะ เดี๋ยวผมค่อยกลับมานั่งเล่นต่อนะครับ ซึ่ง ผมก็จะค่อยๆนั่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอติดตามกันได้นะครับผม โอเคนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวดิองเรียวนะครับผม ซึ่งดิองเรียวนะครับก็เป็นฆาตกรเดินดินที่ warp ไปไหนมาไหนได้นะครับ เพราะว่ามันมีทีวีนะ ก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เก่งพอๆกับคล้ายๆลินนะฮะ แต่ถามว่าโหดเท่าลินไหมก็ผมถือว่าแบบสูสีกันนะ เพราะว่าดิองเรียวมันเดิน 4.6 นะครับ มันก็เลยเป็นตัวเดินดินที่ค่อนข้างที่จะ ไล่เซอร์ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ลินเดินได้แค่ประมาณสัก 4.4 นะฮะ ส่วน perk นะครับที่ผมจะหยิบไปนะครับ จะเป็นทั้งหมด 4 perk นะ ก็จะเป็น perk ของทางดินทางด้านดิองเรียวนะครับ perk หนึ่งนะ ก็คือ perk นี้นะครับ เสียงเทียบจากท้องทะเลนะครับ ก็คืออันนี้ก็ถ้าเกิดเราไปแตะหรือไประเบิดเครื่องปั่นไฟนะครับ จะเป็นออร่าสีเหลืองไว้นะ แล้วก็60 วิเนี่ย เวลามัน cooldown เนี่ย 60 วิก็คือขณะที่มันกำลังทำงานอยู่นะครับ มันจะลด เปอร์เซ็นต์การปั่นไฟของเครื่องนะครับลดลงไปอย่างน้อย 2 เท่านะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ ก็จะกลายเป็น perk ของ มีทั้งหมด2 perk นะครับ เป็นของ หย่อยนะ ก็จะเป็น ทุบให้ยากนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราเซอร์ไม่เห็นเพื่อนที่ล้มนะครับ ส่วน add-on นะครับที่ผมหยิบไปนะครับเพราะ ส่วน add-on ที่หยิบไปนะครับ ก็จะกลายเป็น ม้วนวิดีโอสีรุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำให้เวลาเราโจมตีเซอร์ เวลาเราเลนกายและเราสถานะหายตัวออกมาตีนะครับ จะทำให้ทีวีที่อยู่ในบริเวณ ทุกๆที่นะครับ จะทำให้ทีวีเปิดนะครับ ส่วนอัน perk สีส่วน add-on สีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดวงแหวนนะ อันนี้ก็จะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้เซอร์สามารถถ่ายทอดคำสาปให้กันได้นะครับ เมื่อเซอร์รักษานะ ก็เป็น perk ที่ดีนะครับ เพราะในวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นสายตีและทิ้งนะครับ ก็คือตีนอนแล้วก็ทำให้แบบไล่เซอร์เรื่อยๆนะครับเราจะไม่แขวนนะ เพราะว่าเราจะใช้ดวงตาถมึงทึงยังไงครับ ให้เซอร์ติดคำสาปนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไปรับชมกันเลยครับ ก็ด่านต่อแรมคิดนะ เป็นด่านที่ เล่นยากสำหรับ killer มากๆแล้วเราเกิดตรงบ้านนี้นะ เราก็ไล่เซอร์เป็น killer ผู้น่ารักไปก่อนนะครับ เพราะว่าทีวีไม่เปิดนะฮะ เพราะว่าเซอร์เกิดใต้บ้านนะ ไม่มี น่าจะเครื่องนู้นนะ มีคนมาบูนด้วยนะ ไม่มีคนละ แล้วมีคนไง โดนไปก่อนนะครับหนึ่งที อุ้ย นี่ไง แล้วเราไล่แบบต่อเนื่องนะผมขอไปพังเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ของเขาไม่ติดคำสาปนะ เราวาร์ปต่อเนื่องเลย โอเคแล้วคนนี้ติดคำสาปนะเจคพาร์ค โอเคครับติดคำสาปนะ ผมพยายามเล่นให้เขาไม่เขาติดคำสาปกันนะ สเปรย์ไม้ไปเลย ก็ติดคืออย่างนี้ติดคือไหมจ๊ะ ผมดับพรก่อน ตีไปก่อน สเปรย์ไม้มา ไม่ถึง แล้วฉีกไปหลังบ้าน ผมมาพังเครื่องก่อนนะ อุ๊ยแล้วเจอ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อยู่ไหนครับเนี่ย เรียบร้อย ติดคำสาปไป1อัตรานะจ๊ะ อุ๊ยแล้วเปไม้ยังไง อุ๊ย แล้วไฟฉายแบบไม่มีอีโก้ด้วย ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับเนี่ย อย่างนี้ไม่ทันนะเนี่ย ตายยากคมๆไปก่อน เอาไปก่อน ผมไม่เห็นเลยจริงๆมันผมไม่เห็นเลยจริงๆ จุกเด็กเหรอ กระโดดจริงไง เป เรียบร้อย ผมปล่อยเขาแห้งตายจริงเหรอเนี่ย ผมไม่อยากให้เขาแห้งตายอะ ชุบเพื่อนสิ เรียบร้อยเขาปล่อยเพื่อนนอนตายนะ ผมก็อยากให้เขาติดคำสาปกันนะแต่เขาไม่ช่วยเพื่อนเลยอะ นี่ไงเขาช่วยกันแล้ว อุ้ยน่าแล้วมีคนติดคำสาปแล้วหนึ่งอัตรา สวัสดีครับ คุณโดนดวงตาถมึงทึงแน่นอน ผมบอกเลย เรียบร้อย เฮ้ย อะไร แล้วโดนดวงตาถมึงทึงไปก้อน เรียบร้อย มีคนหนึ่งเขาไปไหนนะ มาเช็คก่อนเผื่อเจอ เขาช่วยเพื่อนแล้วนะ ผิดฝั่ง เรียบร้อยหายไปแล้ว เฮ้ย มีคนเอาไปทีวี ผมว่าเครื่องนู้นนะ เอ๊ะแล้วมันมีรอย เอ๊ะอยู่นู่นนี่เอง ใครกันนะเจ๊คว้างนั่นเอง โอ้โหไม่น่ายึกยักเลย สวัสดีครับผม ออกไปก่อน เรียบร้อย แล้วติดคำสาปด้วย แล้วติดคู่ไง ได้เลย อย่างนี้ก็ได้เลย บอกคำเดียวว่าได้เสมอ เคยก็ถอดไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ผมฆ่าดีกว่า ดวงจาถลึงถึงไปก่อน เราก็ว่าหาลงไปชิวๆนะ โอเคเขารอดไปนะ ตอนนี้ผมแทบไม่ได้ ดวงตาถมึงซึงใส่ใครเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งหลังปุ่มซับด้วยนะครับ มันจะแจ้งเตือนไปถึงคุณนะครับ จะได้รับชมคลิปที่สนุกแล้วก็มีสาระนิดหน่อยนะครับ ก่อนใครเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ